มิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
น้ำมันเครื่องเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
รายการธุรกิจติดเทรนด์โดยณัฐบุญยศิริยานนท์
กลับเข้ามานะครับคุณผู้ฟังฮะอยู่กันต่อนะครับกับธุรกิจติดเทรนด์นะครับช่วงที่สองคุณผู้ฟังฮะก็มีเรื่องของการเขาเรียกว่าดูแลเรื่องของสุขภาพอากาศนะในบ้านเราอันนี้ก็เป็นเทรนด์คุณผู้ฟังฮะบรรดาภาคธุรกิจก็ทำนะครับพวกของ sustainable นะฮะเรื่องของ ecosystem ต่างๆนะครับที่ดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเราเองก็สามารถที่จะเริ่มต้นในการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใช้อะไรก็ตามก็ต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยคุณผู้ฟังฮะเดี๋ยวนี้ก็มีปัญหาเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับที่ก็กลับมาตอนนี้ในกรุงเทพหลายจุดเลยนะฮะ ตอนเช้าๆตื่นมาปุ๊บรู้สึกแสบๆจมูกรู้สึกแบบหายใจไม่ไม่โล่งนะครับก็ถ้าเปิดตัวของเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องกรองอากาศเนี่ยจะเห็นตัวเลขบางบางบ้านก็จะเป็นสีส้มบางบ้านก็เป็นสีแดงนะฮะก็ถือว่าเป็นวิกฤตนะฮะที่เจอกันทุกปีแต่เราก็ไม่อยากเจอนะครับ สาเหตุหนึ่งนะครับต้องบอกว่าสาเหตุหนึ่งนะเพราะจริงๆแล้วมันมีหลายสาเหตุมากที่ทำให้เกิดตัวฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สาเหตุหนึ่งมาจากเรื่องของควันเสียจากยานพาหนะของเรานะฮะที่ปล่อยออกมานะครับ ซึ่ง เรื่องของมาตรฐานนะในการที่จะปล่อยพวกควันไอเสียต่างๆเนี่ยจริงๆเขามีมาตรมาตรฐานนะกำหนดเอาไว้ว่า รถแต่ละคันเนี่ยจะต้องปล่อยออกมาได้ไม่เกินเท่าไหร่ ตัวของมาตรฐานที่เรารู้จักกันก็คือมาตรฐาน Euro ไฟว์ นะครับซึ่งอันเนี้ยประกาศใช้มีผลบังคับใช้นะฮะว่ารถรุ่นใหม่ๆทุกคันเนี่ยจะต้อง มีตัวของมาตรฐาน Euro ไฟว์ นะครับติดรถทุกคันนะฮะก็ประกาศเป็นมาตรการบังคับใช้นะฮะวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยลดการปล่อยพวกฝุ่นควันจากรถยนต์นะฮะได้ได้พอสมควรโดยเฉพาะรถที่ใช้ตัวของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับซึ่งมาตรฐานที่เราจะใช้คุณผู้ฟังฮะ เราก็จะสังเกตได้เวลาที่เราจะไปซื้อรถยนต์คันใหม่ๆใช่ไหมครับก็จะมีด้านหน้าที่เขาจะมีเหมือนกับกระดาษ เอ สี่ ปริ้นมาแปะเอาไว้ว่ารถคันนี้สเปคเป็นแบบไหนแล้วมีมาตรฐานการปล่อยพวกควันเสียควันพิษต่างๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับซึ่งเราก็จะไปเชื่อจากตรงนั้นแต่บางทีเราก็จะมีคำถามในใจว่าเอ๊ะ ตกลงไอ้ตัวเลขเนี่ยมันจริงไม่จริงนะครับเขาลดการปล่อยพวกควันเสียต่างๆเนี่ยตามที่เขาเคลมจริงๆหรือเปล่าก็จะมีคำถามขึ้นมาแบบนี้คุณผู้ฟังฮะเราก็เลยอยากจะรู้นะฮะว่าเราสามารถเช็คเองได้ไหมนะฮะวันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังนะฮะมารู้จักกับตัวของ แอปพลิเคชัน จริงๆเขาถูกพัฒนาขึ้นมาจากป้ายฮะเราสังเกตได้จากป้ายที่ชื่อว่า Eco Sticker นะติดอยู่บนรถยนต์นะฮะแต่ว่าบางทีเราอาจจะเห็นแค่ป้ายแล้วรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ อยากรู้ว่าตกลงแล้วมันลดได้จริงหรือเปล่านะฮะตัวของ Eco Sticker เขาก็เลยมีตัวของแอปพลิเคชันขึ้นมา เพื่อให้เราได้ตรวจเช็คผ่านโทรศัพท์มือถือ ที่มาที่ไปเป็นยังไงเช็คแบบไหน เช็คได้จริงหรือเปล่านะฮะวันนี้ผมจะพูดคุยฮะ กับรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมจากกระทรวงอุตสาหกรรมนะฮะคุณกฤษจันทร์สุวรรณนะครับอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณนัทครับ และท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับผมเชื่อว่าหลายคนนะฮะที่จะซื้อรถใหม่ในช่วงนี้ก็จะมองหาป้ายเจ้าตัว Eco Sticker อ่ะผมก็คนนึงแหละที่ก็ดูนะฮะซึ่งเราก็มั่นใจท่านรองฮะแต่บางทีเราเห็นป้ายปุ๊บเราอาจจะมีคำถามนิดนึงว่าเอ๊ะ Eco Sticker เนี่ยมันมันคืออะไรนะแล้วมันมีประโยชน์ยังไงเขาเช็คแบบไหนก็ถึงออกป้ายแบบนี้มาฝากท่านรองอธิบายให้ฟังนิดนึงฮะ
ครับยินดีครับครับคุณนัทครับในอดีตนะครับก่อนที่เราจะซื้อรถสักคันเนี่ย
ครับ
ถ้าเราดูในอดีตนะครับเราเราจะหาข้อมูลจากหนึ่งคือเพื่อนหรือญาติบอกต่อ
อ่า
นะครับหรือหรือไม่ก็ไปหา dealer รถยนต์แต่ละยี่ห้อนะครับซึ่งทำให้บางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนนะครับเนื่องจากยังไม่มีแหล่งข้อมูลรถยนต์ที่เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญผมคิดว่ายังไม่สามารถเปรียบเทียบสมรรถนะเครื่องยนต์ในแต่ละรุ่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราการใช้น้ำมันนะครับว่ารถคันนี้กินน้ำมันเท่าไหร่
ครับ อ่า
อัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับมาตรฐานความปลอดภัยนี่ได้มาตรฐานไหม
ครับ
ราคารถรุ่นนี้เนี่ยขายเท่าไหร่นะครับ ครับนี่ที่ผมมองภาพในอดีตที่ผ่านมามันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ในปัจจุบันนะครับคุณนัทเรามีป้ายแสดงข้อมูลรถยนต์ตามมาตรฐานสากลนะครับหรือเราเรียกว่า
ครับ
Eco Sticker ที่ที่พัฒนาโดยกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับซึ่งช่วยให้ประชาชนเนี่ยได้รับข้อมูลสมรรถนะรถยนต์ที่ที่ตรงนะเป็นมาตรฐานเดียวกันแล้วก็สามารถเอาไปเปรียบเทียบกับสมรรถนะแต่ละรุ่นได้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความสะอาดความประหยัดความปลอดภัยนะครับผมคิดว่าตรงนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาเลือกซื้อรถยนต์แล้วก็รวมทั้งรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับซึ่ง
ครับ อืม
ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้มันตอบโจทย์พฤติกรรมผู้บริโภคในยุคปัจจุบันจริงๆนะครับซึ่งถ้าเราดูในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับในปัจจุบันเนี่ยที่ทางทางหลายๆค่ายไม่ว่าจะเป็น Google เขาก็เซอร์เวย์มานะครับก็จะเห็นว่าผู้ผู้บริโภคในส่วนใหญ่เนี่ยจะหาซื้อหาซื้อซื้อรถได้แหละครับดูข้อมูลจากออนไลน์ก่อน
ครับ
หรือไม่ก็บนเว็บไซต์นะครับเราไปโชว์รูมเพื่อดูรถหรือ test drive อะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม
นะครับในอดีตเป็นอย่างนั้นทีนี้ผมขออนุญาตลงรายละเอียดนิดนึงครับคุณนัทครับถ้าพูดถึงเรื่องของ
ครับ
Eco Sticker เนี่ย เมื่อกี้ทางคุณนัทได้ได้เกริ่นในตอนต้นแล้วว่าเราจะเห็นมีแปะไว้ตรงกระดาษคล้ายๆกระดาษ เอ สี่ นะครับแปะที่หน้ารถยนต์ทุกคันนะครับ
อ่าใช่ ครับ
ที่มาที่ไปในทางกระทรวงอุตสาหกรรมโดยโดยโดยสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะครับเป็นผู้พัฒนาขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วครับเราทำมาสักระยะหนึ่งนานพอสมควร นะครับโดยข้อมูลที่ปรากฏบน Eco Sticker เนี่ย เมื่อกี้ที่ทางคุณณัฐถามว่าเออเราจะเชื่อมั่นได้อย่างไรนะครับจะไอ้ป้ายเนี่ยจะมีการตรวจสอบแล้วก็อนุมัติจากหน่วยงานภาครัฐนะครับแล้วก็หน่วยทดสอบในระดับสากลเลย
อ่า ครับ
จึงมีความถูกต้องอยู่บนมาตรฐานเดียวกันนะครับแล้วก็โดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยทางทางสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมก็มีการพัฒนาแอปพลิเคชัน Eco Sticker นะครับ
ครับ
วันนี้คุณณัฐทราบครับประชาชนทั่วไปนะครับสามารถใช้งานบนโทรศัพท์ทั้ง iOS ทั้ง
อ๋อ
Android ได้ได้แล้วนะครับทุกวันนี้
ครับ
นะครับก็ตอบตอบโจทย์
ก็ อา
anytime anywhere ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับคุณณัฐครับ
อ๋อ คือเราสามารถที่ดาวน์โหลดแอป แล้วเราก็ไปสามารถสแกนได้เลยเหรอครับท่าน
ใช่ใช่ครับคุณณัฐครับวันนี้เราเราสามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคในยุค
อ๋อ
digital economy ครับ
ครับ สแกนแล้วข้อมูลที่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับ?
ครับโดยหลักๆเลยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของรถยนต์
ครับ
นะครับประชาชนทั่วไปก็จะเน้นอยู่สักสามสี่เรื่องด้วยกัน
อา
เรื่องแรกคือความสะอาดนะครับความสะอาดนี่เมื่อตอนต้นรายการคุณณัฐได้เกริ่นแล้วล่ะว่าเออรถคันนี้เนี่ยมีอัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่
ครับ อืม
วันนี้เรื่อง climate change ไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
มันเป็นเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะครับก็จะเห็นได้ว่ารถคันนี้ได้ผ่านมาตรฐานเอ่อมอก ยูโรห้าไหม
ครับ
รวมถึงเรื่องของประหยัดนะครับรถคันนี้เนี่ยมีอัตราการใช้น้ำมันเท่าไหร่ บางรุ่นดูเข้าไปดูนะครับก็เห็นว่าบางรุ่นเนี่ย กินน้ำมันยี่สิบกิโลลิตรบางรุ่นสิบห้ากิโลลิตรอันนี้ก็เป็นมาตรเป็นเป็นข้อมูลที่สามารถเข้าไปดูได้
อา
แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับคุณนายก็จะเราสามารถเข้าไปดูได้นะครับว่าระบบ
อ๋อ ครับ
ความปลอดภัยของรถคันนี้เออ เอ่อมีมีความปลอดภัยได้รับมาตรฐานเรื่องของว่าจะเป็นในเรื่องของยึดเกาะถนนระบบเบรกการชนด้านหน้าด้านข้างนี่อันนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัยก็สามารถเข้าไปดูได้ครับ
อ๋อ
ทุกรุ่นทุกคัน
ครับ
สามารถโชว์ตัวเลขได้หมดเลยครับ
อ๋อ คือทั้งหมดนี้คือ คือบอกแล้ว แล้วก็ทำให้ เขาเรียกว่าผู้บริโภคสามารถมั่นใจได้นะครับว่า โอเค รถคันเนี้ยผ่านการตรวจสอบมาตรฐานเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับนะครับ
ครับ ผมผมถ
รวมถึง
อา ๆเชิญ
ครับ
เชิญ เชิญท่านรองครับ
ครับนอกจากนี้นะครับเราเห็นว่ารถไฟฟ้าวันนี้ที่ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นเป็นเบอร์ต้นๆของภูมิภาคเลยเนี่ย
ครับ
ในข้อมูลรถไฟฟ้าเราก็อยู่ในระบบ Eco Sticker แล้วครับคุณณัฐครับ
อ๋อ อ๋อ รวมด้วยเหรอครับ อ๋อ ผมนึกว่าไปแค่เฉพาะรถ
รวมด้วยครับ
รถที่เป็นพวกน้ำมัน
อ๋อมีด้วยครับมีด้วยครับ
อ๋อ
เข้าเข้าไปเข้าไปดูได้เลยครับวันนี้นะครับในในในระบบ
ครับ
Eco Sticker เราก็จะเห็นด้วยนะครับบางรุ่นเนี่ยอัตราการใช้ไฟเท่าไหร่
อา
ขับเคลื่อนได้ระยะไกลกี่กิโลเมตรผ่านมาตรฐานอะไรบ้างนะครับอันนี้เข้าไปดูได้เลยครับ
อ๋อ
มีราคาขายปลีกแนะนำด้วยครับก็สามารถเข้าไปดูได้ครับ
อ๋อ เอ๊ะ ผม ผมถามนิดหนึ่งนะท่าน ท่านรองครับ ไอ้ตัวของอัตราการใช้ไฟของรถยนต์ไฟฟ้า อะไรอย่างเงี้ย มัน มัน มันบอกเรื่องของการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้ยังไง เพราะว่าโอเค เขาไม่ได้ปล่อยพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาอยู่แล้ว อย่างเงี้ยครับ มัน มัน มันต้องเช็กลงลึกขนาดนั้นเลยเหรอครับ รถไฟฟ้าเหล่าเนี้ย
ก็ก็ต้องดูนะครับว่ารถไฟฟ้าเนี่ยได้มาตรฐานเรื่องแบตเตอรี่หรือไม่อย่างไรนะครับมันจะมีมาตรฐาน
อ๋อ
ยู เอ็น อาร์ หนึ่งร้อย
อาๆ
ตรงนี้นะครับว่าขนาดได้มาตรฐานยังไงนะครับ
อา
ซึ่งซึ่งรถส่วนใหญ่ที่เข้ามาขายก็จะได้มาตรฐานตัวนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อ ก็คือเรา
แล้วก็มีการชนด้านหน้าด้านข้างทุกอย่างที่เป็นมาตรฐานของรถยนต์นะครับ
อา อา
ที่ถูกกำหนดไปก็ก็จะโชว์
อ๋อ เรื่องความปลอดภัยด้วยอืม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เราก็นึกว่า โอ้ เวลาเขาโพรโมตโฆษณาตัวรถยนต์ไฟฟ้า รถ อี วี อะไรเงี้ย ก็จะโฆ เอ่อ โฆษณาว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว แต่จริง ๆ แล้วมันสามารถลง detail ลึกไปได้อีกว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วรถคันเนี้ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจริง ๆ หรือเปล่า งี้เหรอครับ
ครับมีอัตราการใช้ไฟเท่าไหร่แต่บางรุ่นก็หนึ่งร้อยสามสิบกว่า
อา
วัตต์ต่อกิโลอะไรอย่างเงี้ยครับมันลงละเอียดได้ครับ
ครับผม ณ ณ ปัจจุบันครับ ตัวของ อ่า ข้อมูลที่ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปหาได้ผ่านเจ้าตัว Eco Sticker เนี่ย มีช่องทางไหนยังไงบ้างครับ ให้ท่านรองสรุปให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ครับอันอันแรกเลยนะครับเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ
ครับ
อันนี้เป็นรถยนต์นะครับแล้วก็ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท มอเตอร์ไซเคิล ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ
โอ้อา
ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลนะครับสมรรถนะรถยนต์รถจักรยานยนต์ทุกรุ่นนะครับที่มีจำหน่ายในประเทศ
ครับ
ทั้งรถนำเข้ารถผลิตในประเทศอันนี้ก็จะให้ผู้ประชาผู้บริโภคแล้วก็ประชาชนนะครับ
อืม
สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับก่อนตัดสินใจในการซื้อรถแต่ละแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อครับ
ครับ
ส่วนส่วนช่องทางที่สองนะครับเป็นแอปพลิเคชัน Eco Sticker ครับที่ประชาชนเนี่ยสามารถดาวน์โหลดนะครับบนบนมือถือได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือ Android อันนี้ก็สามารถเข้า เข้าไปไปดาวน์โหลดได้เลยครับค่อนข้างสะดวกครับ
อืม ครับ
ตอบตอบโจทย์ประชาชนในยุคปัจจุบันนะครับ
อา
นะครับ
เห็น เห็นบอกว่า ถ้าเกิดสมมุติไป ไปดูตามโชว์รูม แล้วโชว์รูมเขาสำ เขาติดไอ้ตัวป้ายเอาไว้ ก็จะมี คิว อาร์โคด ให้สามารถสแกนผ่านตัวแอปพลิเคชันได้ ได้ด้วยเหรอครับ?
ถูกต้องครับถูกต้องครับใช่ครับ
อ๋อ ก็คือเช็ก เช็ก เช็กเลยว่าข้อมูลที่โชว์รูมเคลมเอาไว้ตรงกับข้อมูลในระบบของกระทรวงอุตสาหกรรมหรือเปล่า งี้เหรอครับ?
ใช่ครับใช่ครับซึ่งซึ่งทุกวันนี้นะครับอย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยส่วนใหญ่ยุคนี้จะหาข้อมูลบนเว็บไซต์ก่อน
อา อา
บนบนดิจิตอลแพลตฟอร์มก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปดูที่โชว์รูมที่หลังเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นตัวที่มาตอบโจทย์ผู้บริโภคในยุคปัจจุบันได้นะครับซึ่งสามารถที่จะเปรียบเทียบรถในแต่ละรุ่นได้เลยนะครับว่ามีมีมีอัตราการการบริโภคน้ำมันนี้เท่าไหร่
ครับ อืม ครับ
นะครับมีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่อันนี้ก็สามารถเปรียบเทียบได้เลยครับ
อืม ครับ อยากให้ท่านรองฝากนิดหนึ่งครับว่า แอปพลิเคชันตัวนี้อยากให้เชิญชวนคนไปโหลดกันหน่อย เพราะว่าเชื่อว่าตอนนี้หลายคนแบบสนใจจะซื้อรถใหม่ หรือแม้กระทั่งบางคนอยากได้รถ อี วี อะฮะ แต่บางทีก็ เอ๊ะ ข้อมูลอาจจะน้อย อะ ตัวแอปพลิเคชันตัว Eco Sticker หรือเว็บไซต์ car dot go dot th motorcycle dot go dot th เนี่ย จะช่วยผู้บริโภคในการตัดสินใจยังไงได้บ้างฮะ
ครับครับขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับผมคิดว่าในในยุคนี้ในเรื่องของ
ครับ
climate change นะครับไม่ใช่เรื่องของสิ่งแวดล้อมอีกต่อไปแต่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการตระหนักในเรื่องนี้ผมคิดว่าประชาชนคนไทยเนี่ยมีความตระหนักในเรื่องนี้ค่อนค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นรถรถสันดาปภายใน
อา
ไอ ซี อี หรือรถไฟฟ้านะครับที่ประเทศไทยเป็นเป็น
ครับ
เขาเรียกอะไรเป็นที่ดึงดูดของนักลงทุน ในภูมิภาคนี้อยู่แล้วนะครับเห็นได้ว่าการจดทะเบียนรถไฟฟ้าของเราเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อเทียบกับภูมิภาคของเราจนทำให้เราวันนี้หลายๆประเทศเริ่มสนใจประเทศไทยแล้วก็ใช้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนท่านนะครับสามารถที่เข้าไปดูได้นะครับว่ารถทั้ง
ครับ อืม
ไอ ซี อี รถไฟฟ้าเนี่ยมีการใช้อัตราการใช้ไฟหรือการใช้น้ำมันเนี่ยเท่าไหร่
ครับ
นะครับมีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับรวมถึงมาตรฐานความปลอดภัยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ประชาชนคนไทยได้เป็นอย่างดีนะครับ
อืม ครับ
ที่ที่จะดูในเรื่องของสมรรถนะรถยนต์ในแต่ละค่ายครับคุณนัทครับ
อืม ครับ อันนี้คือสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับ อ่า ทางกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องของมาตรฐานการผลิตได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับได้ครับ
อ๋อ งั้นแปลว่าถ้าเกิดว่าดูข้อมูลปุ๊บ คุณมั่นใจได้เลยว่า โอเค ข้อมูลที่โชว์มาเนี่ยตรงแน่นอน มั่นใจทั้งความสะอาด ความปลอดภัยนะฮะ จบในแอปเดียวเลยนะครับ
ครับผมครับ
โอเคฮะ
Eco Sticker ครับข้อมูลรถครบจบในแอปเดียวครับคุณนัท
อา อ่ะ คุณผู้ชมสามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ ใครที่จะซื้อรถใหม่ ใครจะดูรถใหม่ ทั้งมอเตอร์ไซค์ ทั้งรถยนต์ รถยนต์แบบน้ำมัน รถยนต์ทั้งไฟฟ้า ได้หมดเลยนะฮะ กับ Eco Sticker นะครับ วันนี้ขอบคุณนะฮะ คุณกฤษจันทร์สุวรรณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับคุณนัทครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะฮะ
ครับครับ
ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมนะฮะ คุณกฤษจันทร์สุวรรณนะครับ ก็เอางี้ผมสรุปให้นะฮะ ใครมี iPhone ใครใช้แบบระบบ Android ได้หมดเลย Google Play App Store นะฮะ ดาวน์โหลด search คำว่า Eco Sticker นะฮะ คำนี้นะ Eco Sticker E C O แล้วก็เว้นวรรคนะฮะ Sticker S T I C K E R นะฮะ เพื่อที่จะไปเช็คนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย ตัวนี้มันเป็นตัวที่พัฒนามาจากไอ้ตัวสติ๊กเกอร์ฮะ ที่เป็นตัวรับรองมาตรฐานนะครับ ว่าสะอาดประหยัดและปลอดภัยนะครับ ที่ติดเอาไว้ที่บริเวณหน้ารถอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งอันนั้นน่ะเราต้องไปโชว์รูม เราถึงจะเห็นใช่ไหมฮะ เขาก็เลยพัฒนามาเป็นเว็บไซต์ เว็บไซต์สองเว็บไซต์ก็คือ car dot co dot th แล้วก็ตัวของ motorcycle dot co dot th นะฮะ ซึ่งเอาไว้เช็คแบ่งสองประเภทเลย รถยนต์ก็ไป car dot go dot th นะฮะ มอเตอร์ไซค์ก็ไปนู่นเลย motorcycle dot go dot th นะฮะ เพื่อจะเช็คเรื่องของมาตรฐาน มันไม่ได้เพียงแค่เรื่องของการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคุณผู้ฟังฮะ เรื่องนี้มันพูดถึงเรื่องของมาตรฐานของรถยนต์ มาตรฐานการผลิตด้วยนะฮะ ว่า การผลิตในโรงงานเนี่ยได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรมตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมของประเทศไทยเนี่ยได้บอกไว้หรือเปล่านะฮะ กระบวนการผลิตเป็นอย่างไร อัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมากน้อยแค่ไหนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่เกิน limit หรือเปล่านะฮะ แล้วก็ไปดูเรื่องของการประหยัด ว่ารถคันนี้นะฮะใช้น้ำมันกี่กิโลลิตรซึ่งอันเนี้ยนะฮะใครใช้รถน้ำมันก็ก็น่าจะเช็คข้อมูลกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยผมว่าเป็นปัจจัยอันดับต้นๆที่หลายคนนะครับจะใช้เป็นตัวตัดสินใจว่าจะซื้อรถคันไหนดีเวลา compare กันหลายๆคันนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของความปลอดภัยความปลอดภัยที่นี้คือเรื่องของมาตรฐานนะครับในการผลิตนะฮะว่าได้มาตรฐานจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าคุณซื้อรถคันนึงเนี่ยนะฮะ ซื้อเงินสดก็ก็เยอะอยู่นะฮะก็เป็นเงินก้อนใหญ่อยู่ซื้อเงินผ่อนก็เป็นภาระกันอย่างน้อยๆเนี่ยสี่ปีห้าปีหกปีก็ว่ากันไปด้วยความที่มันเป็นตัวเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะ ดังนั้น การจะซื้อต้องจ่ายก็ต้องเช็คให้ชัวร์นะฮะดูให้ชัดเจนนะฮะตัวของ Eco Sticker ก็พัฒนามาเป็นแอปพลิเคชันก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บก็สามารถที่จะไปเช็คข้อมูลเอาไว้ไปดูก่อนซื้อก็ได้นะฮะเช็คข้อมูลในเว็บก่อนนะฮะ Journey ของของของผู้บริโภคอาจจะเช็คข้อมูลในตัวของ Eco Sticker ก่อนนะฮะแล้วจากนั้นเนี่ยนะฮะเราก็ค่อยไปดูรถที่โชว์รูมก็ได้เพราะคนก็อยากเห็นด้วยว่าของจริงเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ค่อยมาเช็คว่าไอ้ที่โชว์รูมเขาเคลมเนี่ยนะฮะมันตกลงแล้วมันเป็นไปตามนั้นจริงๆหรือเปล่านะก็เป็นอีกหนึ่งตัวแอปพลิเคชันอ่ะไปดาวน์โหลดกันได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะฮะเช็คเรื่องของความปลอดภัยความประหยัดแล้วก็ความสะอาดนะครับให้กับโลกใบนี้ด้วยนะฮะใช้รถหนึ่งคันเราก็ต้องดูหมดเลยนะฮะทั้งความสะดวกของตัวเองทั้งความประหยัดเงินในกระเป๋าและที่สำคัญก็คือต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเอามาฝากกันนะฮะ